เดี๋ยวพาไปแลกการดำนาของกลุ่มสตรีฟื้นฟูสร้างบ้านพรุชิงนะคะนายอำเภอเทพาค่ะก็ได้นำส่วนราชการรวมดำนากับชาวบ้านกลุ่มสตรีฟื้นฟูนาร้างบ้านพรุชิงค่ะ ที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะนายสิทธิชัยเทภูสานายอำเภอเทพาค่ะนำส่วนราชการทางเกษตรอำเภอสาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่ดำนารวมกับสมาชิกกลุ่มสตรีฟื้นฟูนาร้างบ้านพรุชิงหมู่ที่7ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาโดยใช้เชิญกิจกรรมว่าเอามือสามัคคีทำหน้าช่วยเหลือครัวเรือนยากจน งานนี้นะคะนายอำเภอเทพาค่ะสวมบทเป็นเจ้าหน้าเต็มตัวเลยนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าลงทุนแบกกลาลงไปปักกลาดำหน้าในโคลนตมค่ะรวมกับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆนะคะนายอำเภอเทพาก็เปิดเผยค่ะว่าทางอำเภอเนี่ยได้ลงทุนปลูกข้าวชอคิงในพื้นที่หน้าของชาวบ้าน5 รายนะคะผลผลิตที่ได้ก็จะแยกเป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกคือเอาไปให้กับกลุ่มสตรีฟื้นฟูนาร้างบ้านพรุชิงส่วนที่2นำไปช่วยเหลือนักเรียนยากจนโครงการพระราชดำริและก็ส่วนที่3มอบให้กับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอเทพาค่ะ
นางฮาลิซะมันมานอายุ 55 ปี ประธานกลุ่มสตรีฟื้นฟูนาร้างบ้านพลูชิง บอกว่าปัจจุบันทางกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 35 คนด้วยกันนะครับ ได้พลิกฟื้นนาร้างตามโครงการพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2550 โดยการปลูกข้าวชอคิงในที่นากว่า 100 ราย แยกเป็น 2 หมู่บ้าน คือบ้านพลูชิง 50 ราย และบ้านกระอาน 50 ราย โดยทำแบบครบวงจรทางปลูกข้าวนาปี มีโรงสีข้าวของกลุ่มเอง และส่งขายตามท้องตลาดนะครับ และปีนี้ก็ยังได้รับรางวัลกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นของจังหวัดสงขลาอีกด้วย สำหรับข้าวชอคิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้าวที่มีผลการวิจัยออกมายืนยันว่าเป็นข้าวที่มีคุณภาพ และประโยชน์ดีว่าข้าวหอมมะลิหลายเท่าด้วยกันนะครับกินแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งบำรุงสายตา และชะลอความแก่ด้วย ที่สำคัญนะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถทานได้ด้วยครับ
สำหรับใครที่ต้องการอีเซอร์ข้าวชอคิงนะคะก็สามารถติดต่อได้ค่ะทางกลุ่มที่หมายเลขโทรศัพท์ 0892961679 แล้วก็ยังมีวางจำหน่ายที่ธนาคารธกส.สหกรณ์รวมถึงหน่วยงานของอำเภอและก็จังหวัดสงขลาด้วยนะคะย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกทีนะคะ 0892961679 ค่ะ